นันทบุเรงลั่นให้ทหารหงสาถือก้อนดินคนละก้อนโยนใส่กรุงศรีอยุธยาก็แตกแล้วการอุปมาอุปไมยครั้งนี้ของพระเจ้านันทบุเรงสะท้อนภาพไพร่พลมหาศาลที่ยกมาตีอยุธยาแต่ทว่าในการศึกนั้นใช่จะวัดกันแค่กำลังไพร่พลอย่างเดียววันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ขอนำเสนอตอนศึกนันทบุเรงในเวอร์ชั่นพม่าซึ่งเราก็มีแนวคิดเชื่อว่าในเวอร์ชั่นไทยพงศาวดารไทยภาพยนตร์หรือละครไทยท่านผู้ชมทุกท่านน่าจะเคยได้ยินได้ดูกันมาจนท่านผู้ชมบางคนสามารถจดจำท่องศึกครั้งนี้ได้แบบชนิดจำขึ้นใจเหตุนี้ค่ะแอดมินจึงขอนำเสนอในมุมมองอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองในพงศาวดารพม่าบันทึกของคู่สงครามอยุธยาในขณะนั้นว่าเขาเขียนเรื่องราวในศึกครั้งนี้ไว้ประมาณไหนส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่เคยรับรู้เรื่องศึกนันทบุเรงมาก่อนแอดมินก็จะมีบางช่วงค่ะที่จะเริ่มพงศาวดารไทยไปให้บ้างให้พอประติดประต่อเรื่องได้โอเคเรามาเริ่มกันค่ะก่อนเกิดศึกนันทบุเรงในพงศาวดารพม่าก่อนหน้านี้ก็จะมีศึกที่พระมหาอุปราชายกมาบุกตีอยุธยาถึง2รอบในศึกล้างอายที่สมเด็จพระนเรศวรใช้กลศึกยกไพร่พลไปล้อมหงสาวดีแล้วกวาดต้อนไพร่พลเมืองทรัพยากรต่างๆบางส่วนกลับไปอยุธยาซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ค่ะเราก็ได้เล่าไปแล้วใน 2-3 คลิปที่ผ่านมาส่วนท่านใดที่ไม่ได้ดูเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะหลังจากที่พระมหาอุปราชามังสามเกียรติยกทัพกลับไปในเดือน 9 พระเจ้าหงสาวดีก็สั่งไม่ให้พระมหาอุปราชาไปช่วยในการศึกครั้งต่อไปทรงโปรดให้อยู่เฝ้ากรุงหงสาวดีแทนจากนั้นครั้นเดือน 4 จุลศักราช 948 ตามพงศาวดารพม่าพระเจ้านันทบุเรงมีรับสั่งให้ขุนนางทั้งปวงเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่าบัดนี้เราได้ใช้พลทหารยกไปตีและปราบพวกกบฏอยุธยาหลายครั้งแอดมินต้องอธิบายว่าในความคิดของทางฝั่งหงสาวดีการที่เราแข็งเมืองไม่เป็นเมืองประเทศราชให้เขาพวกหงสาในยุคนั้นถือว่าเราเป็นกบฏเพราะพวกเขาเชื่อกันว่าอยุธยาคือดินแดนปัตตภีเดียวกันกับหงสาวดีจะแบ่งแยกไม่ได้เหตุนี้การที่สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพจึงหมายถึงว่าคิดกบฏมีใจออกห่างแต่สำหรับทางฝั่งสยามเราก็ชัดเจนเราถือว่าตั้งแต่วันที่ประกาศอิสรภาพก็ทรงตรัสว่าเราไม่ได้เป็นผืนแผ่นดินเดียวกันเสมือนเป็นทองคนละแผ่นตราบเท่ากัลปาวสานโอเคค่ะตัดกลับมาที่พระเจ้านันทบุเรงพระเจ้านันทบุเรงจึงพูดต่อไปว่าเพราะฉะนั้นพวกเราจะจัดการอย่างไรให้อยุธยาราบคาบเรียบร้อยเมื่อพระองค์ทรงตรัสดังนั้นค่ะพระยาจันโตจึงทูลว่าถ้าพระองค์ไม่ปราบปรามให้กรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้วข้าพระพุทธเจ้าเห็นด้วยเกล้าว่าพวกบรรดาหัวเมืองเช่นเมืองลาวเมืองล้านช้างเมืองละไว้เมืองเวียงจันทบุรี ลาวยวนก็จะกระด้างกระเดื่องแข็งเมืองขึ้นเป็นแน่โดยเหตุนี้ขอพระองค์ทรงเสด็จยกพยุหโยธาทัพใหญ่เป็นศึกพระมหากษัตริย์ไปจึงจะควรหาไม่แล้วสืบไปเบื้องหน้าพระเจ้าลูกและพระเจ้าหลานก็จะไม่ได้สืบตระกูลครองราชสมบัติต่อซึ่งในประโยคใจความทั้งหมดตรงนี้ค่ะก็จะแสดงให้เห็นว่าการที่อยุธยาขึ้นมาประกาศเอกราชหรือประกาศอิสรภาพนั้นถือเป็นเรื่องใหญ่อีกทั้งทางหงสาก็ยังปราบไม่ได้ก็จะทำให้ประเทศราชเมืองอื่นๆกลับมาแข่งข้อถ้าท่านผู้ชมสังเกตกันดีๆที่พระยาผู้นี้ของหงสาพูดมาล้วนแล้วแต่เป็นอาณาจักรหรือเมืองเพื่อนบ้านรอบๆของกรุงศรีอยุธยาทั้งนั้นหากมองกันในชัยภูมิโอกาสที่เมืองเหล่านั้นจะประกาศแข่งเมืองต่อหงสาก็มีมากหากปราบอยุธยาไม่ได้เพราะบางเมืองก็มีอยุธยาเป็นรัฐกันชนหรือไม่อยุธยาก็เคยเป็นพี่ใหญ่ให้อาณาจักรเหล่านั้นทั้งทางการค้าและสัมพันธไมตรีเหตุนี้จึงไม่แปลกถ้าหงสาปราบอยุธยาไม่ได้เมืองเหล่านี้ก็จะแข็งเมืองขึ้นแน่นอนตัดกลับมาค่ะหลังจากนั้นพระยาจันโตก็ได้พูดถึงความหลังว่านี่นะพระเจ้าสิบทิศบุเรงนองต้องรอนแรมไปปราบเมืองพวกนี้มาอย่างลำบากกว่าจะเป็นปึกแผ่นขนาดนี้จะให้มาจบที่รุ่นพระองค์ไม่ได้หงสาวดีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้จะต้องดำรงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานก็ว่าไปเรื่อยค่ะว่าไปว่ามาจนพระเจ้านันทบุเรงฮึกเหิมเห็นดีเห็นงามเรียกได้ว่าอินตามคำพูดไปเลยพระยาจันโตจึงพูดทิ้งท้ายว่าขอพระองค์ทรงเสด็จยกกองทัพใหญ่ไปปราบปรามพวกกบฏเพื่อจะได้เป็นเกียรติยศเบื้องหน้าไว้จึงจะควรพระเจ้านันทบุเรงและขุนนางชั้นผู้ใหญ่ทั้งปวงจึงงึดสู้ทุกคนเห็นด้วยโอเคตามนั้นครั้นแล้วพระเจ้านันทบุเรงก็ประกาศจัดทัพใหญ่พงศาวดารพม่าระบุว่ายกไปตีอยุธยา24ทัพช้าง 1,200 ม้า 12,000 พลทหาร 252,000 มีแม่ทัพระดับตัวท็อปประจำกรมกอง 22 คนในศึกครั้งนี้นอกจากพระเจ้านันทบุเรงจะยกไปแล้วในพงศาวดารพม่าก็บอกว่ามีนัดจินนองพระราชบุตรเจ้าเมืองตองอูเสด็จไปช่วยรบด้วยส่วนบันทึกทางฝั่งไทยระบุว่าหงสาวดียกพลมาราว 250,000 เช่นกันแตกต่างแค่ศึกนี้ฝั่งไทยบอกพระมหาอุปราชาออกศึกด้วยค่ะส่วนเวอร์ชั่นพม่าจะบอกว่าไม่ได้มาค่ะนอกจากนี้ในบันทึกไทยจะพูดถึงว่าทัพหงสาวดีได้ยกทัพเรือมาด้วย700ลำค่ะอันแสดงให้เห็นว่าหงสาวดียกมารอบนี้กะจะถล่มอยุธยาให้จบภายในศึกนี้ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นไปดังใจพระเจ้านันทบุเรงไหมเรามาเล่ากันต่อค่ะภายในพงศาวดารพม่าจะตัดไปที่ทางฝ่ายอยุธยาที่ตอนนี้พระนเรศได้ทราบข่าวว่าพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเสด็จยกพยุหโยธาทัพใหญ่มามากมายด้วยพระองค์เองพระนเรศจึงเที่ยวเก็บเสบียงและพลทหารพลเมืองที่มีฝีมือเอาเข้ามาในเมืองสิ้นแล้วปิดประตูเมืองลงเขื่อนไว้โดยแน่นหนามั่นคงฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีครั้นเสด็จมาถึงกรุงศรีอยุธยา ก็ทรงจัดให้พลทหารและนายทัพนายกองทั้งปวงแยกย้ายกันเข้าตีทุกทิศทุกทางส่วนฝ่ายอยุธยาพระนเรศก็ขับให้พลทหารเอาปืนใหญ่น้อยระดมยิงออกมาถูกพลทหารกรุงหงสาวดีล้มตายนับไม่ถ้วนเรียกได้ว่าเข้าใกล้วิถีกระสุนเมื่อไรก็มีรับสั่งให้ระดมยิงเมื่อนั้นฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีจึงไม่อาจสามารถตีเอาเมืองได้โดยสะดวกทำได้แค่ล้อมเมืองไว้แต่การที่ล้อมนั้นก็ล้อมไม่ได้ทั้งหมดเพราะแม่น้ำทวารวดีกว้างหงสาเขาเรียกแม่น้ำบ้านเราว่าแบบนี้ค่ะอย่าเพิ่งงงกันนะคะโอเคค่ะครั้นหงสาล้อมอยู่ประมาณ 4-5 เดือนพวกบรรดาพลทหารทั้งปวงก็ได้ความลำบากอดอยากเจ็บป่วยล้มตายกันเป็นอันมากก็อย่างที่เราได้เสนอไปในหลายคลิปก่อนหน้านี้เรื่องกำลังพลหงสาที่ยกมาทีละมากๆก็ใช่ว่าจะดีเพราะจุดอ่อนก็คือเรื่องของการขาดเสบียงเพราะยิ่งกำลังไพร่พลมากเท่าไหร่เสบียงที่ต้องใช้ก็มากตามไปด้วยสมัยโบราณเนี่ยนะคะเรื่องขาดเสบียงไม่มีข้าวของกินเลี้ยงทหารในทัพคือเรื่องที่ใหญ่พอๆกับรบแล้วแพ้มาเลยค่ะถึงเวลานี้ต่อให้สั่งพลทหารปั้นดินคนละก้อนแล้วโยนลงไปในอยุธยากรุงก็จะแตกคำพูดนี้อาจเป็นเพียงวาทศิลป์เท่านั้นในสถานการณ์จริงอยุธยาเป็นเมืองที่ชัยภูมิดีมีน้ำล้อมรอบประกอบกับมีผู้นำที่ชำนาญในการศึกด้วยแล้วก็คงยากที่อริราชศัตรูจะมีชัยชนะได้พูดกันตรงๆค่ะว่าถึงแม้ศึกนี้กำลังพลจะมีมากกว่าตอนที่พระมหาอุปราชายกมาเท่าหนึ่งหรือมากกว่าครั้งก่อนประมาณ 100,000 ก็ใช่ว่ากำลังมากจะเอาชนะได้เสมอไปหากเจอกับเมืองที่เป็นเหมือนป้อมปราการมีน้ำล้อมรอบมีธรรมชาติคอยเกื้อหนุนอีกทั้งถ้าดูจากในพงศาวดารไทยทางอยุธยาเองก็ทำการบ้านมาดีพร้อมต้อนรับหงสาวดีเพราะก่อนหน้านี้อยุธยาก็กวาดต้อนผู้คนในบริเวณทิศทางที่ข้าศึกเดินทัพเมื่อหงสาวดียกทัพใหญ่มาจึงหาเสบียงรายทางตามหัวเมืองอยุธยาได้น้อยทำให้เมื่อตั้งทัพอยู่ที่อยุธยาสายเสบียงที่ต้องส่งมาก็พลอยไกลไปด้วยเพราะอาจต้องส่งมาจากทางเชียงใหม่และมอตมะซึ่งทั้งสองเส้นทางมีระยะทางที่ยาวมากในยุคนั้นก็ยังไม่มีรถไฟซะด้วยอีกอย่างเพราะสายขนส่งมีระยะทางไกลค่ะการถูกดักปล้นเสบียงก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากขึ้นจากทางฝั่งอยุธยาเพราะสายขนส่งมีระยะไกลบอกเลยเรื่องนี้หงสาวดีก็เข้าตาจนค่ะเหตุนี้พอตั้งทัพอยู่อยุธยานานๆเป็นเวลาหลายเดือนตีเมืองก็ยังไม่แตกปิดล้อมก็ไม่ได้ทั้งหมดพระเจ้านันทบุเรงก็เริ่มใจคอไม่ดีเมื่อดูกันในพงศาวดารพม่าพระเจ้านันทบุเรงก็น่าหนักใจเข้าไปอีกเมื่อฝ่ายข้างพระนเรศทราบว่าพวกพลทหารข้างหงสาอดอยากเจ็บป่วยล้มตายและทหารที่ล้อมเมืองอยู่นั้นก็อ่อนแอและกำลังพลก็เบาบางลงมากพระนเรศจึงได้โอกาสเปลี่ยนจากการตั้งรับเป็นการใช้กลศึกจู่โจมโดยใช้การแบ่งกำลังไพร่พลยกเข้าตีทำเป็นกลบ้างยกออกปล้นค่ายบ้างทหารหงสาที่ไม่ได้ตายในสนามรบอดตายไป ล้มป่วยตายไปก็มากแล้วที่โดนพระนเรศบุกปล้นโจมตีล้มตายไปก็มากเช่นกันส่วนที่อยู่รอดก็จิตตกครั้นอยู่ได้ 4-5 วันอยุธยายกออกตีอีกไม่ได้หยุดหย่อนพงศาวดารพม่าพูดเรื่องนี้สอดคล้องกับพงศาวดารไทยแต่แอดมินอยากบอกว่าถ้าอ่านพงศาวดารไทยจะสนุกได้อรรถรสกว่าเพราะในบันทึกพม่าจะพูดถึงภาพรวมมากกว่าไม่เจาะลึกแบบของบันทึกไทยค่ะซึ่งแอดมินก็จะหยิบมาเสริมตอนสำคัญที่เชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยได้รับฟังมาก่อนคือช่วงหนึ่งในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมที่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ศึกสุดท้ายก่อนพระเจ้านันทบุเรงถอดใจยกทัพกลับว่าวันจันทร์เดือน 7ขึ้น 10 ค่ำสมเด็จพระนเรศวรกับพระเอกาทศรถพระอนุชายกขึ้นไปตีทัพพระเจ้านันทบุเรงถึงปากโมกใหญ่เสด็จทางชลมาก1กองทัพอยุธยายกไปทางบกอีก2กองทัพขนาบไปทั้งสองฟากฝั่งข้าศึกหงสาเห็นทัพสมเด็จพระนเรศวรยกมาก็เข้าตีทัพบกทั้งสองฟากฝั่งทัพอยุธยาบนบกนั้นก็แตกถอยลงมาและกระสุนปืนข้าศึกก็ยิงลงมาต้องเรือพระที่นั่งสมเด็จพระนเรศวรจากนั้นพระองค์และพระอนุชาก็ไม่ได้ทรงเกรงกลัวเหล่าข้าศึกกรีธาทัพขึ้นบกเหล่าทหารล้วนถืออาวุธสั้นสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระอนุชาธิราชพระเอกาทศรถทรงพระแสงดาบสองมือทั้งสองพระองค์ฝ่ายทัพอยุธยาฝั่งซ้ายและขวาที่เสียทีข้าศึกถอยร่นอยู่นั้นเห็นทั้งสองพระองค์ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารกล้าแบบทหารที่ไร้ซึ่งม้าและช้างก็เกิดปิติประดุจขวัญกำลังใจลุกขึ้นสู้ต้านข้าศึกในทันใดสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระอนุชาธิราชก็เข้ารบไล่ฟันข้าศึกฝ่ายทัพหงสาก็แตกฉานตายและได้รับความลำบากเป็นอันมากเมื่อสถานการณ์คลี่คลายทั้งสองพระองค์ก็เสด็จกลับเข้าพระนครนอกจากศึกนี้จะแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถทางการสู้รบของทั้งสองพระองค์แล้วเราก็ยังได้รู้อีกค่ะว่าทั้งสองพระองค์มีความชำนาญในดาบสองมือตัดกลับมาค่ะหลังจากจบศึกที่ปากโมกใหญ่ครั้งนี้ไปแล้วพระเจ้านันทบุเรงก็ได้ตัดสินใจถอยทัพกลับหงสาวดีด้วยเหตุจะย่างเข้าฤดูฝนทัพหงสาวดีเข้ามาล้อมติดพระนครนานถึง6 เดือนและได้ถอยทัพกลับไปในที่สุดส่วนในพงศาวดารพม่าเล่าการถอยทัพกลับของหงสาไว้ว่าพระนเรศเป็นแต่ออกตีออกบุกปล้นค่ายอยู่ดังนั้นพลทหารกรุงหงสาวดีก็ถูกสาตราวุธอาวุธตายบ้างอดตายบ้างเป็นอันมากพระเจ้านันทบุเรงทรงเห็นดังนั้นพระองค์จึงรับสั่งให้ขุนนางข้าราชการทั้งปวงเข้าเฝ้าแล้วทรงตรัสว่าบัดนี้เราได้ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานั้นเราเสียทีฝ่ายเดียวการที่เราเสียทีนั้นคือขั้นแรกเราปล่อยให้ข้าศึกเก็บรวบรวมเสบียงกวาดต้อนไพร่พลอาหารเข้าไว้ในเมืองประการที่สองกรุงศรีอยุธยามีแม่น้ำล้อมเราเข้าตีไม่ถนัดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นธรรมดาทัพนั้นข้างฝ่ายหนึ่งถึงแม้ว่าจะน้อยตัวก็ดี ถ้าเขามีเสบียงอาหารพอเพียงและมีที่ตั้งมั่นคงดีแล้วฝ่ายข้างเราที่ไม่มีเมืองกำแพงมั่นคงเป็นที่ตั้งก็ย่อมเสียเปรียบเหตุนี้พวกเจ้าจะคิดทำประการใดจึงจะควรเมื่อพระองค์มีรับสั่งถามดังนั้นในเวลานั้นและเชจอถิงทูลว่าบัดนี้พระองค์ได้มาล้อมอยุธยาไว้ประมาณ7 เดือนก็ยังหามีชัยชนะสักครั้งหนึ่งเพราะค่ายคูประตูหอรบกรุงศรีอยุธยานี้มั่นคงแข็งแรงนักประการหนึ่งเล่าคูเมืองและแม่น้ำก็กั้นอยู่กว้างและลึกนักโดยเหตุนี้ฝ่ายข้างเราทำการไม่ถนัดอีกประการพวกพลทหารทั้งปวงก็เจ็บไข้ได้พยาธิและอดอยากล้มตายเป็นอันมากแล้วเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงเสด็จกลับยังมหานครเสียก่อนปีนี้ก็จวนฤดูฝนจะลงแล้วเมื่อปีหน้าฟ้าใหม่จึงทรงเสด็จยกพร้อมกับพวกเจ้าประเทศราชทั้งปวงเป็นพยุหะใหญ่มาตีก็จะมีชัยชนะกรุงศรีอยุธยาเป็นมั่นคงเมื่อและเชจอถิงทูลดังนั้นพระเจ้านันทบุเรงพระองค์ก็ทรงเห็นชอบด้วยค่ะแล้วพระองค์ก็ทรงจัดให้พระยาปราณควบคุมพวกบรรดาพลทหารที่เจ็บป่วยให้รีบยกกลับไปก่อนและพระเจ้านันทบุเรงได้สั่งให้นัดจินนองราชบุตรของตองอูเป็นทัพหลังสำหรับป้องกันฝ่ายพระนเรศทราบว่าพระเจ้าหงสาวดีถอดใจเสด็จกลับพระนเรศจึงจัดพลทหาร15ทัพรีบตามตีครั้นตามมาถึงตำบลบ้านท่าล้อใหม่พระนเรศก็ทันทัพหลังของนัดจินนองก็ได้บุกเข้าตีสู้รบกันฝ่ายนัดจินนองสามารถต้านกองทัพพระนเรศได้กองทัพพระนเรศจึงถอยกลับไปเรื่องนี้เล่าตามพงศาวดารพม่านะคะตัดกลับมาที่นันทบุเรงค่ะรอบนี้ยกทัพไป200,000 กว่าก็ตีอยุธยาไม่แตกยกทัพกลับมาถึงหงสาวดีจุลศักราช949จบศึกครั้งนี้เมื่อรบไม่ชนะอยุธยาก็ส่งผลให้หัวเมืองเงี้ยวเริ่มประกาศอิสรภาพค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ